อยู่นี่ปลูกกล้วยประมาณ 400 ต้นอยู่จริงมันขึ้นอยู่ที่เฮาวางแผนครับพี่น้อง คนส่วนมากบ่มักปลูกครับเพราะว่าขี้คร้านหลายๆคนคิดว่า เฮ็ดเกษตรผสมผสานกว่ามันจะได้เงิน มันยากมันใช้เวลาดน คือเพิ่นจะปลูกฝังเฮาจะถูกปลูกฝังให้เป็นคนมักซื้อตั้งแต่น้อยคืออันนี้คือเฮาเฮ็ดแล้ว เทื่อเดียวนะครับ จบแล้วจบเลยเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วก็ เฮาสามารถมีอยู่มีกินตลอดไปครับเฮาตั้งเป้าหมายว่าเฮาปลูกอยู่ปลูกกินก่อนครับพี่น้องอย่าฟ้าวไปคิดหยังหลาย ลดรายจ่ายได้เล็กๆน้อยๆในครัวเรือนครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะอยู่กับสาวส้มโอช่างโยบุรีรัมย์นะคะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเอาความรู้เกี่ยวกับการจัดสรรพื้นที่โคกหนองนานะคะ พี่น้องคะว่าเฮาควรสิปลูกหยังแหน่ที่เป็นประโยชน์ต่อเฮานะคะ พี่น้องเดี๋ยวสิพามาสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญทางการเฮ็ดโคกหนองนาค่ะ พี่น้องคะค่ะ
มา อัปเดตโคกหนองนาเฮามื้อนี้1 ปีกับ ประมาณ5 เดือน นะครับขุดแล้วช่วงปลายเดือนเมษาเนาะ เฮาก็เริ่มกว่าจะปลูกได้นะครับก็ต้องเจาะน้ำบาดาลวางระบบน้ำก่อนเฮาเริ่มปลูกกันจริงๆประมาณเดือนมิถุนา นะครับอันนี้เพิ่นก็สิประมาณปีนิดๆนี่ต้นพะยอม การจัดสรรพื้นที่ก็บ่มีหยังหลายครับเฮาก็สิปลูกพืชหลายระดับ นะครับสูงกลางเตี้ยเลี่ยดิน อันนี้จะเป็นพืชระยะยาวนะครับคือไม้ป่า ปลูกต้นพะยอมแล้วก็ใส่เชื้อเห็ดนำ นะครับอยู่นี่สิมีปลูกพะยอมกับ ต้นยางนานะครับแถวข้างหลัง นะครับใส่เชื้อเห็ดเพื่ออันนี้ก็จะได้กินประมาณ3 ปีขึ้นไป นะครับหลายๆคนว่า ปลูกเฮ็ดหยังไม้ป่าเฮากว่ามันสิได้ใช้จังซี่นะครับหลายปี20 30 ปีนะครับอย่าไปคิดจังซั่น ซุมื้อนี้บ่ต้องโดนปานนั้นครับ3 ปีเริ่มได้กินเห็ดนะครับ ปีที่1ปีที่2ก็สามารถตัดแต่งกิ่งเขาไปเฮ็ดฟืนก็ได้ นะครับ10 ปีขึ้นไปเขาก็ ใช้เนื้อไม้ได้นะครับแต่ว่าในระหว่างที่ ว่าเราจะได้กินเห็ดนะครับเราก็สิได้กินกล้วยก่อน กล้วยนี่ประมาณปีหนึ่งนะครับก็เริ่มได้กินเพิ่นแล้ว นะครับ สังเกตเบิ่งว่านะครับ การไว้กล้วยนะครับ ถ้าต้นนี้เพิ่นเป็นแล้วนะพี่น้องนี่ครับ ต้นนี้เพิ่นเริ่มแทงปีปุ๊บเฮาก็สิไว้ต้นที่2ก็คือต้นนี้นะครับเพราะต้นนี้สังเกตเบิ่งท้องเพิ่นกำลัง จะม่านนะครับเพิ่นอวบๆต้นนี้ก็จะ ไล่เลี่ยกันขึ้นมานะครับกอหนึ่งเฮาจะกินอยู่ประมาณ4รุ่นนะครับเต็มที่หลังจากนั้นแล้วปุ๊บเฮาก็สิย้ายหม้องปลูก เฮาก็สิขุดเอามาปลูกข้างๆนี่นะครับพี่น้อง ไว้แค่ประมาณ4รุ่นพอเพราะว่าถ้าหลายกว่านั้นเพิ่นก็จะขึ้นโค่นก็จะมีปัญหาคือ เครือจะน้อยนะครับหวีจะน้อยเพิ่นก็แค่แกนนะครับแต่ว่าก่อนที่เฮาสิได้กินกล้วยนี่เฮาก็สิได้กินข่าก่อน นะครับข่าเกษตรแดงใหญ่นะครับ อันนี้จะเริ่ม เริ่มได้กินตั้งแต่ปลูกไปประมาณ 3-4 เดือนก็เริ่มได้กินแล้วครับพี่น้องถ้าลำพังจะกินนะครับ ขุดหน่อไปกินไปขายนะครับเพราะว่า 3-4 เดือนนี่เพิ่นก็เริ่ม แทงหน่อแล้วนะครับ 6 เดือนขึ้นไปนะครับ6 7 8 เดือน สามารถขายเป็นต้นพันธุ์ ได้ นะครับก็จะได้อีกราคาหนึ่งนะครับเหตุผลที่เราปลูกใกล้ๆกันเพราะว่า เวลามันง่ายต่อการจัดการนะครับเวลาเราหดน้ำจะสังเกตเบิ่งอยู่นี่เราจะวางหัวสปริงเกอร์ไว้ผล จะห่างกันหัวหนึ่งประมาณ 6 เมตรถึง 8 เมตรนะครับเอาใส่ท่อ นิ้วหนึ่ง แต่สิเฮ็ดขึ้นสูงถ่วมหัวนะครับใส่หัวสปริงเกอร์เวลาเปิดปุ๊บเพิ่นก็จะหมุนรัศมีเพิ่นก็ถ้าเราติดตั้งห่างกัน8 เมตรฝั่งนั้นมันก็จะออกมาประมาณ 4-5 เมตรฝั่งนี้ก็ออกมา 4-5 เมตรมันก็จะถึงกันพอดี นะครับนั่นก็จะเฮ็ดให้น้ำที่เราเปิดมานะครับเพิ่นก็บ่เสียเปล่า ต้นนี้ก็ได้กินนะครับต้นนี้ก็ได้กินนะครับข่าก็ได้กินคือกันเห็นไหมครับ แทนที่ว่าเราสิเสียน้ำซื่อๆนะครับแล้วเวลาการให้ปุ๋ยนะครับให้ปุ๋ยขี้งัวขี้ไก่นะครับ เราก็หว่านไปทั่วเพิ่นก็จะได้กินหมดนะครับและที่สำคัญนะครับพี่น้องอยู่นี่เฮา บ่มีการใส่ยาฆ่าหญ้าเฮาจะตัดหญ้า ตัดหญ้าเพื่อบำรุงดิน คุ้มดินนะครับห่มดิน เลี้ยงดินให้ดินเพิ่นก็จะไปเลี้ยงพืชต่อ อันใบกล้วยคือกันนี่ครับ เวลาเฮาตัดลงแล้วเฮาก็จะ สับ แล้วก็คุ้มไว้ บ่มีการเอาไปถิ่มนะครับนี่ข่างามๆนี่ก็สามารถกินได้ขายได้แล้วครับ เราจะไปขายกับ นอละบาท นะครับนี่คือการบริหารจัดการพื้นที่ โซนนี้นะครับก็สิเป็นโซนขั้นล้อมเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าคู่เพิ่นนะครับอันนี้จะกว้าง4 เมตรนะครับ เวลาปลูกเฮาก็สิปลูกคือเก่าครับก็จะมีพืชระยะยาวแล้วก็พืชระยะสั้นพืชระยะยาวเราก็จะปลูกมะพร้าวเนี่ยครับไว้ครับ ห่างกันประมาณ6 เมตร นะครับบานตานี้มันก็จะมีช่องว่างนะครับเฮาก็สิมาปลูกกล้วย นะครับปลูกกล้วยได้3หลุม นี่ครับ ปลูกกล้วยเพราะว่ากว่าที่เฮาสิได้กินบักพร้าวเฮาก็ กินกล้วยไปก่อนและที่สำคัญนี่กล้วยเพิ่นก็จะเป็น พืชพี่เลี้ยงให้กับบักพร้าวนะครับนี่ครับเฮาก็สิปลูก อยู่นี่ปลูกกล้วยประมาณ400ต้นอยู่ครับพี่น้อง นี่400ต้นถ้าเราเฮาลองคิดเล่นๆนะครับบ่ต้องไปคิดหยังหลายนี่ครับ คิดต้นละ200นะครับเครือหนึ่งนะครับต้นละ200 10ต้น 2,000 100ต้นก็ 20,000 400ต้นก็โอ้ หลายเติบเลยครับเกือบแสน <laughs> นะครับนี่บางคนหลายๆคนคิดว่า เฮ็ดเกษตรผสมผสานกว่ามันจะได้เงิน มันยากมันใช้เวลาดนจริงๆมันขึ้นอยู่ที่เฮาวางแผนครับพี่น้อง ถ้าเฮาวางแผนที่ให้มันได้เงินเร็วมันก็สามารถได้ครับ ได้เงินเร็วมาจากหยังจากการปลูกผักระยะสั้นนะครับ ผักระยะสั้นตั้งแต่ผักบุ้งนี่หน้าหนาวนี่สนุกปลูกเลยปลูกได้ทุกอย่างนะครับบักพริกบักเขือ อิหยังที่สามารถปลูกได้เลยครับ ว่าสิปลูกเป็นบักอือบักแตงโม บักปักบักแฟงบักอิหยังต่างๆนะครับซึ่งเป็นไม้เลื่อยบักเขือบักพริกจังซี่ สามารถปลูกแซมได้เพราะว่าหยังเพราะว่าเวลาเฮาให้น้ำจังซี่นะครับ เวลาน้ำเพิ่นกระจายไปมันก็ เห็นบ่ว่าพื้นที่น้อยๆเฮาสามารถเฮ็ดอิหยังได้หลายครับ ดีกว่านะครับ ลองสังเกตเบิ่งข้างๆเขาก็ยังเป็นนาข้าวธรรมดานะครับปีหนึ่งก็สิได้เกี่ยวเทื่อหนึ่ง นะครับเกี่ยวแล้วจักจะได้ทุนหรือบ่ได้นะครับไหนสิค่าไถค่าเมล็ดพันธุ์ค่าปุ๋ย ค่าหว่านนะครับค่า จ้างรถเกี่ยวค่าอยู่ค่ายาต่างๆมันมีการลงทุนนะครับพี่น้อง ลงทุนไปเรื่อยๆมันไม่มีวันสิ้นสุดนะครับปีนี้เฮาลงทุนแล้วปีหน้าเฮาก็ มาเริ่มใหม่เฮ็ดใหม่นะครับไถใหม่ซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่ปลูกใหม่เฮ็ดมันก็คือกันนะครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้นี่การเฮ็ดเกษตร ผสมผสานนี่คือการเฮ็ดเกษตรแบบ ทฤษฎีใหม่นะครับคืออันนี้คือเฮาเฮ็ดแล้ว เทื่อเดียวนะครับ จบแล้วจบเลยเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วก็ เฮาสามารถมีอยู่มีกินตลอดไปครับ กล้วยนี่บ่แม่นว่าสิขายแค่ หน่วยเพิ่นซื่อๆเด้ครับพี่น้องใบก็สามารถขายได้ นะครับลำต้นก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เอาไปให้หมูให้ไก่ให้งัวอิหยังต่างๆนะครับหรือว่าจะสับกลายเป็นปุ๋ยนอกจากนี้สิ่งที่เฮ็ดให้ได้เงินหลายที่สุดจากกล้วยก็มาจากการขายหน่อครับ นี่ สมมุติเฮาขายเอาหน่อละ30 บาทแม่นบ่ล่ะ ต้นหนึ่งบาทมีจักหน่อบาดนี้บักหลายเด้ครับ
<chuckles> ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าถ้าเฮาตั้งใจสิเอาหน่ออีหลีเฮาสิบ่เอาหน่วยเพิ่นนะครับนี่คือสิต้นนี้จ้ะ1 2 3 4 5 6พุ่น6หน่อแล้วพุ่น6หน่อนะครับเป็นเงินมหาศาลเด้ ทั้งๆที่การลงทุนเฮาลงทุนไป เฮาซื้อกล้วยมาต้นหนึ่ง35 บาท35 บาทปึ๊บถ้าเฮาขาย หน่วยเพิ่นจังซี่เหนียว2หวีนี่ก็ได้ทุนคืนแล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ที่เหลือเป็นกำไรได้บาทนี่ที่เหลือนี่เป็นกำไรเอาพอต้นที่2ออกมาก็เป็นกำไรอีกต้นที่3ออกมาเป็นกำไรอีกหน่อเพิ่นละบาทนี้ เงาหนึ่งนี่ โอ้บ่ต่ำกว่าเป็น10ครับ
บ่ต่ำกว่าเป็น10หน่อ
นี่ แม่นครับ
ป๊า
นี่ก็เบิ่งแต่ที่นี่เนี่ย
ด
ต้นเดียวนี่หน่อ 7 หน่อเหรอ
โอ้โฮ
อันนี้ขนาดบ่ทันฮอดปีเด้นี่
ค่ะ
เบิ่งติล่ะ แค่ปีแรก แล้วปีที่สองที่สามขึ้นมาเพิ่น ก็จะขึ้นโคนมาเรื่อยๆเฮาก็แฮ่งขุดง่าย ครับ
อืมค่ะ
นี่เป็นการที่ เป็นหยังการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่นี่มันถึงดีแล้วก็ คุ้มค่ามันเป็นนี่เป็นจั่งซี้ครับพี่น้องเป็นการเพิ่มมูลค่า นะครับเฮาสิไปคิดแบบสมัยเก่าๆแต่กี้บ่ได้ครับ คือบางคนอาจสิคิดว่า ปลูกเฮ็ดหยังกล้วยสิปลูกแล้วก็สิไปขายไผคนบ้านเฮาบ่ซื้อกินบ่แม่นเดะครับ คนบ้านนอกเฮานี่แฮ่งซื้อกล้วยกินดีครับพี่น้อง
อืมค่ะ
สังเกตเบิ่งเขาวางขายอยู่นำข้างทางนี่ อยู่ในหมู่บ้านผมก็มี เลาขายมาเป็น10กว่าปีแล้วเดะครับ แล้วทุกมื้อนี่ร้านเขานี่สิมีกล้วยอยู่บ่เคยขาด ว่าจะเป็นกล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอม เห็นเขาเอามาวางขายทุกมื้อทุกมื้อนะครับ ถ้าขายบ่ดีเขาสิเอามาเฮ็ดหยังซุมื้อ แม่นบ่ล่ะครับ
<chuckles> แม่นค่ะ
นี่คือแค่กล้วยอย่างเดียวเดะนี่ ถ้าสมมุติว่าเราปลูก ผลหมากรากไม้ไปอีกแล้วบัดนี้ บักม่วงบักลิ้นจี่ มังคุดละมุดลำไย บักเฟืองบักไฟอิหยังก็ ว่าไปสามารถ มันสิเป็นมูลค่ามหาศาลเลยครับ นี่คือการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ <coughs> หรือว่า ถ้าผู้ใด อยากได้หลายกว่าเก่าก็ สามารถเอาไป แปรรูป
อืมค่ะ
ไปเฮ็ด กล้วยอบ กล้วยอิหยังที่เขาใส่กล่อง กล้วยหนึบ
ค่ะ
มันไปได้ไกลครับ เอาก็เช่นเดียวกันกับการปลูกข่านะครับพี่น้องนี่ ข่านี่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าคือกันครับ อันนี้ตอนปลูกนี่เขาฝังลงไปแค่2ต้น เบิ่งติล่ะครับ
โอ้แตกหลายเลยค่ะ
แม่น ผ่านไปใช้ระยะเวลา ข่านี่บ่ทันพอปีเลยครับประมาณ 8-9 เดือน นะครับเพราะว่าในการเฮ็ดสวนนี่เราสิทยอยปลูกนะครับ กล้วยก็บ่ได้ปลูกรุ่นเดียวข่าก็บ่ได้ปลูกรุ่นเดียวนะครับ เพราะว่าหยังเพราะว่าในการลงทุน เราก็ต้องค่อยๆลงทุนนะครับบ่แม่นว่ามีเงินสิมากำใส่เทื่อเดียวนะว่าเราปลูกเป็นรุ่นๆ นะครับปลูกรุ่นนี้ปึ๊บอาจสิ กล้วย100ต้นข่าจัก100หลุมจั่งซี้นะครับ ก็เว้นไปอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งเราก็มาปลูกเพิ่ม
ค่ะ
เพราะว่าเราก็บ่ได้มีเงินก้อนหลวงหลายมาลงเทื่อเดียวนะครับมันก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ช่วย ลดความเสี่ยง นะครับลดความเสี่ยงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็จะเฮ็ดให้เรามีผลผลิตหมุนเวียนหมดปีนะครับคือเราขายรุ่นหนึ่งแล้วปึ๊บรุ่นที่สองขึ้นมารุ่นที่สามขึ้นมาจั่งซี้ นี่พี่น้องลองเบิ่ง ฝังไว้แค่2ต้นบางทีเพิ่นขยายเป็นเท่าใดล่ะครับ30 40 50ต้นแล้ว
ค่ะ
นะครับนี่คือ ถ้าสิเอิ้นว่ากำไรนี่ก็คือกำไรแล้วเด้นี่ นะครับกอหนึ่งนี่เขาขายกัน400-500นะครับ
อืม
เนี่ย เขาลงทุนหลุมหนึ่ง ประมาณ30-40 บาท
ค่ะ
แป๊บเดียวจั่งซี้ล่ะมูลค่ามันเพิ่มขึ้นจักเท่านะครับมหาศาลนี่คือประโยชน์ของการทำเกษตรแบบทฤษฎีใหม่แบบเฮ็ดเกษตรแบบ หลากหลายผสมผสานนะครับ ในตลาดเห็นเขาจิ้มไปขายจั่งซี้นะครับนี่เขาขายกันหน่อละ2 บาทเด้ นะครับข่าเกษตรแดงใหญ่เป็นข่าที่ หัวใหญ่รสชาติดีรสชาติหวานนะครับกินแล้วหวานมันก็จะมีกลิ่นก็จะบ่ฉุนแรงนะครับกลิ่นหอมอ่อนๆนี่เขาขายก็สิประมาณส่ำนี้มี2ใบ นะครับ
มีตลาดรองรับเนาะค่ะการปลูกข่านี่
แม่นครับมีซุมื้อนี้เฮ็ดหยังก็มีตลาดรองรับหมดครับพี่น้องเราอย่าไปคิดหลายนะครับ สิไปคิดแต่ว่าโอ๊ยปลูกแล้วสิไปขายไสบ่มีคนซื้อกินดอกนั่นโน่นนี่ส่วนมากคนคิดแบบนั้นประมาณ 95% ครับ คิดคือกันนะครับคนปลูกคนผลิตจริงๆก็เลยมีน้อยครับคนส่วนมากบ่มักปลูกครับเพราะว่าขี้คร้าน นะครับมักซื้อเพราะว่าการซื้อนี่มันง่ายเดะการซื้อมันง่ายมันสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งก็วัฒนธรรมเราถูกปลูกฝังมา
<laughs>
ให้เรามักซื้อตั้งแต่น้อย สังเกตบ่ว่าตอนสมัยเราน้อยน้อยพ่อแม่สิใช้เราไปซื้อนั่นโน่นนี่แหน่บักหล่าเอาไปซื้อนั่นโน่นนี่อยู่ร้านค้าให้แหน่ คือเพิ่นจะปลูกฝังเราจะถูกปลูกฝังให้เป็นคนมักซื้อตั้งแต่น้อย น้อยๆคนที่จะได้รับการสอนว่า พ่อแม่สิพาไปขายนั่นโน่นนี่เด้อ เอาอันนี้ไปขายเอานั่นไปขายนะครับเพราะฉะนั้นเราสิติดนิสัยการซื้อมาตั้งแต่น้อยๆพอเราใหญ่ขึ้นมาเราก็สิมองว่า โอ๊ยสิไปปลูกเฮ็ดหยังประสาส่ำนี้10 บาท20 บาทซื้อเขาง่ายกว่า นะครับบัดตานี้เราซื้อมาจักปีครับ มื้อหนึ่งเราใช้เงินสมมุติว่ามื้อละ100เดือนหนึ่งก็3,000ปีหนึ่ง36,000 10 ปี360,000 30 ปีก็หมดเงินไปล้านกว่าแล้ว1,800,000 บาท ปานเฉพาะคนเดียวเดะนี่ ถ้าเรากินมื้อละ100ถ้าสมมุติว่ามี3คนแล้วมื้อละ300มัน มหาศาลส่ำใด
แม่นค่ะ
ง่ายๆครับเราตั้งเป้าหมายว่าเราปลูกอยู่ปลูกกินก่อนครับพี่น้องอย่าฟ้าวไปคิดหยังหลาย ลดรายจ่ายได้เล็กๆน้อยๆในครัวเรือนครับการที่เราลดรายจ่ายได้ก็ส่ำว่า เรามีเงินเก็บแทนที่เราสิเอาเงินมา ซื้อข่าซื้อตะไคร้ใบบักกูดกะเพรานะครับแทนที่เราสิเอาเงิน20 บาทหรือ40 บาทมาซื้อสิ่งของเหล่านั้นเราก็เอาไปหยอดกระปุกไว้ นะครับสะสมไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยครับมันก็จะเป็นเงินมหาศาลเอง
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณ พี่นิวมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรผสมผสานค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ